วันที่ สิบห้า สิงหาคม ทรัมป์และปูตินจะมีการพบปะเจรจาและหารือเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนในรัฐอลาสกา โดยสิ่งที่ปูตินต้องการคือพื้นที่ภูมิภาคดอนบัส ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดโดเนตสก์และลูฮันสก์ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญ เช่นการผลิตถ่านหิน แร่หายาก ทองคำ และแร่เศรษฐกิจอื่นๆ การยึดครองพื้นที่แห่งนี้ คือการควบคุมแหล่งพลังงานและอุตสาหกรรมหนักเพื่อหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจรัสเซีย และอำนาจของปูติน โดยปูตินอาจใช้เหตุผลด้านประวัติศาสตร์เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียมาก่อน อีกทั้งปูตินยังสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่ทั้งสองจังหวัด ซึ่งในด้านเหตุผลทางยุทธศาสตร์ โดยดอนบาสมีภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสูง เหมาะแก่การสอดแนมและตั้งรับ อีกทั้งเป็นจุดเชื่อมทะเลดำ ซึ่งถ้าควบคุมพื้นที่แห่งนี้จะสามารถรุกรานยูเครนได้ในทุกทิศทาง หากยูเครนเสียพื้นที่แห่งนี้ไป ก็ไม่สามารถป้องกันพื้นที่ส่วนอื่นๆของประเทศได้ อีกทั้งปูตินต้องการให้ประชาคมโลกยอมรับดอนบาส ไครเมีย เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย และทางรัสเซียจะคืนพื้นที่ส่วนซาปอริเซีย และเคอร์ซอนบางส่วนให้ยูเครน และเงื่อนไขข้อสุดท้ายในด้านของยูเครนต้องลดขีดความสามารถของกองทัพหรือไม่ให้มีการตั้งกองกำลัง รักษาสันติภาพดินแดน ซึ่งข้อเสนอนี้ถูกวิจารณ์ว่าไร้เหตุผล เพราะกระทบอำนาจอธิปไตยของยูเครน